ลักษณะการเดินไฟของบ้านพักอาศัยในปัจจุบันเนี่ยถ้าให้ผมแบ่งลักษณะการเดินเลยก็คือ สอง แบบ เดินฝังกับเดินลอยทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่ละแต่ว่าหลังไหนจะเดินแบบไหนมันขึ้นอยู่กับอะไรคำตอบคืองบประมาณนั่นเองครับเพราะว่าในส่วนบ้านรีโนเวทของผมเนี่ยต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวงานคิดจากทุกหลังนะเดินไฟใหม่เกือบทั้งหมดหลังนี้ก็เช่นกัน หลังนี้ก็เป็นการเดินไฟใหม่แต่ว่าเป็นการเดินไฟแบบลอย ทีนี้ผมจะพาลูกค้าที่เวลาคุยกับผมเนี่ยแล้วไม่เห็นภาพว่าเดินฝังกับเดินลอยมันต่างกันยังไงนะครับถ้าเดินฝังก็คือ คุณก็เห็นแต่สวิตช์เนี่ยครับคุณก็ไม่เห็นท่อ ถ้าเดินฝังก็คือคุณก็ไม่เห็นท่อ คุณก็เห็นแต่ตู้ไฟ อารมณ์ประมาณนี้ แต่อันนี้คือเดินลอย ทีนี้การแตกต่างความแตกต่างกันก็คือ budget ในการทำงาน เดินลอยก็จะถูกกว่า เพราะว่าช่างไม่ต้องกรีดผนัง ไม่ต้องฝัง ไม่ต้องฉาบปูน ไม่ต้องซ่อม ก็จะเดินได้ง่ายกว่า ใช้ระยะเวลาง่ายกว่า เพราะฉะนั้นงบประมาณน้อยกว่า เดี๋ยวไปดูภาพรวมกันว่าการเดินลอยงานไฟฟ้าเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง นี่คือภาพของการเดินท่อร้อยสายไฟแบบลอย ก็จะวิ่งลงมาจากฝ้าเพราะส่วนข้างบนเราวางบล็อกไว้แล้วก็วิ่งสายในท่อนี้นะครับมาเข้าสวิตช์กับปลั๊กนี่คือการเดินท่อร้อยสายไฟฟ้าแบบลอย ถ้าเป็นฝังก็ไม่มีท่อมีแต่ปลั๊กสวิตช์ที่ฝังอยู่ในผนัง เท่านั้นเอง ถามว่า ลูกค้าที่จะทำบ้านกับผมเนี่ยรับได้ไหมในลักษณะการเดินไฟแบบลอย ถ้ารับได้มองว่าไม่ได้เกะกะตา ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่สวยงาม ก็จะเป็นการประหยัด budget ไปได้อีกหนึ่งทางเหมือนกัน ข้อดีของมันอีกอย่างก็คือ service ง่ายด้วยฝากไว้สำหรับคนที่กำลังจะรีโนเวทบ้านกับผมและทำงานไฟนะครับลองดู